อ่าคุณแม่แนะนำตัวหน่อยค่ะ
ค่ะ ก็ขอสวัสดีกับทุกทุกท่านนะคะ นี่แม่น้อยเรือนคำปัญญาตุ้ย เป็นอสมระดับชาติสาขาอนามัยแม่และเด็ก และเป็นอาสาอาสาของสภาสังคมสงเคราะห์ไทยของกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ระดับชาติค่ะ
โอ้โหนะคะ คุณแม่คุณแม่เคยป่วยเป็นอะไรมาก่อนบ้างคุณแม่เล่าให้ฟังหน่อย
ก็ เอ่อ เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เนี่ยนะคะ ก็ตอนแรกเนี่ยนึกว่าตัวเองเนี่ยแข็งแรง แล้วก็ไปอยู่ที่กรุงเทพ อยู่กรุงเทพก็ไม่ได้ทำอะไรดูแลหลานอย่างเดียว ก็ทำไมว่าร่างกายเรามันทำไมสู้ผอมไป ก็ทีนี้เราเป็นอสมนะเป็นอาสา ก็ เราได้รับการอบรมเรื่องการ มะเร็งเต้านมอะค่ะ ของตรวจสุขภาพมะเร็งเต้านมด้วยตัวเอง ก็ กลับมาถึงบ้าน เอ๊ะ ว่าทำไมเราสู้ผอม แล้วเพื่อนๆเขาก็ทักว่า ทำไมอ่ะตอนเนี้ยแม่เดี๋ยวนี้สุขภาพทำไมทรุดโทรมจัง ก็เอ๊ะเอะใจเนาะ ก็ตรวจมะเร็งเต้านม เมื่อก่อนนี้
คือตอนนั้นที่คุณแม่คุณแม่มีอาการคือผอมสู้ผอมใช่ไหมคุณแม่
เรา ผอมผอมเฉยๆ ไม่ได้เป็นอะไรไม่มีอาการนะคะ
เออแล้วไม่ได้มีอาการอะไรเลย
ไม่มีค่ะ
เออ
ก็เราตรวจมะเร็งเต้านมเนี่ย เราอบรมมาแล้ว เราก็ตรวจตัวเองนะคะตรวจไปเรื่อยๆเรื่อยๆ
อืม
เอ๊ะ พอมาเจอเนี่ยค่ะ ที่เต้านมด้านซ้าย
ค่ะ
เป็นก้อนเล็กๆ ตอนแรกนะคะ ก็ยังไม่เอะใจเท่าไหร่ พอมาเอ๊ะ สักเดือนหนึ่งหรือว่าสัปดาห์หนึ่งเนี่ยค่ะ ก็รู้สึกจะเป็นก้อนขนาดนี้แล้วค่ะ
อืม
ก็ทีนี้ตกใจแล้วทีนี้เราเป็นแน่นอน
อืม
เรารู้แล้วว่า เอ๊ะ ทำไมเป็นก้อนแข็งๆเนี่ย ใช่เลย เป็นมะเร็งแน่นอน
แล้วคุณแม่ไปตรวจไหมไปตรวจที่โรงพยาบาล
ก็ปรึกษาหมอก่อนค่ะ ยังยังไม่ไปตรวจ
อ่า
ยังดูว่ายังจะอวดเก่งอยู่นะคะ
อ่า
ว่า
<laughs>
<laughs> เป็นแค่นี้ไม่เป็นอะไรมาก
อ่า
ก็ ก็ไปปรึกษาหมอ ปรึกษาหมอ หมอบอกแม่ ไม่ได้แล้ว แม่ต้องเข้าทีซีสแกน อ้าว สแกนก็สแกน สแกน แล้วก็ไม่ได้อีก เขาบอก ต้องอัลตราซาวด์ เอาอัลตราซาวด์ก็อัลตราซาวด์ หมดเลย เป็นแน่นอนแม่ ถ้าแม่จะผ่าตัดเนี่ย จะเอาไหม
อืม
เอาเลยหมอ ถ้าเป็นถึงขนาดนี้แล้ว แม่เนี่ยพร้อม ทุกอย่างพร้อม
อืม
ก็พอ เราเป็นเดือนพฤศจิกาเนี่ยเนาะ ก็เนี่ยเดือนเนี้ย แล้วก็พอวันที่สามหมอนัดผ่าตัดนะคะ นัดผ่าตัด ทีนี้ก่อนที่จะผ่าตัดเนี่ย เราต้องบำรุงกำลังก่อน เรารู้ตัวว่าเราต้องกินอาหารเสริมกินอะไรที่ที่มันเสริมให้พละกำลังของเราเนี่ยแข็งแรงได้เราทำหมด
อืม
ทุกอย่างที่หมอแนะนำก็เอาค่ะเอา ทีนี้พอวันที่สามปุ๊บเซ็นเองเลยค่ะเด็กๆยังบอกว่าย่าจะรีบทำทำไมเนี่ยโอ๊ยไม่ต้องกลัวย่าแข็งแรงก็เอาผ่าตัดก็ผ่าตัดค่ะพอผ่าตัด
สามหมายถึงว่าสามที่ผ่านมาเนี่ยเหรอคะแม่
สามธันวาปีหกสองนะคะ
อ๋อหกสองหกสอง
นี่จะได้ปี
หนึ่งปีจะหนึ่งปีแล้วเนาะ
นะคะ จะหนึ่งปีแล้วค่ะ
อ่าค่ะ
เมื่อก่อนนี้ตอนที่เข้าผ่าตัดนะคะ น้ำหนักแค่สี่สิบเก้า ห้าสิบกิโลเองเพราะผอมมาก
อืม ค่ะ
ปกติเนี่ยจะน้ำหนักอยู่ที่ห้าสิบเจ็ด ห้าสิบแปดกิโล
อืม
แต่น้ำหนักพอมันทรุดลงอย่างนั้นเราก็เอาตกลงผ่าตัดดีกว่า พอผ่าตัด อันนี้เล่าถึงว่าเราผ่าตัดตอนที่ผ่าตัดที่เราว่าที่เมื่อกี้ที่พูดว่าบำรุงกำลังหรืออะไรเนี่ยนะคะ
ค่ะ
ก็อันนี้เขาพูดถึงที่ว่าของ บี เอ็ม ไนน์ ก่อนนะคะอันนี้ บี เอ็ม ไนน์ แม่ทำให้แม่มีร่างกายที่ว่าต่อสู้แล้วเราก็มีพละกำลังที่จะ ที่จะรับการผ่าตัด ก่อนนั้นก็คือหนูวงเดือนนะคะ
อืม
บอกแม่ไม่ได้แล้วนะ แม่ไม่กินไม่ได้เพราะก่อนนี้กินบ้างไม่กินบ้างความจริงเราจาก บี เอ็ม ไนน์ เนี่ยนะ อ่า PR9 เนี่ยสามปีมาแล้ว
อืม
แต่ว่าผลิตภัณฑ์กินมั่งไม่กินมั่ง
อืม
มันเราอวดตัวเองอะค่ะว่าโอ้เราแก่แล้วแต่ว่าคนอื่นทักเราสุขภาพแข็งแรงไม่กินก็ได้กินก็ได้กินกินไปอย่างนั้นแหละ แต่พอที่ว่าจะผ่าตัดหนูวงเดือนบอกไม่ได้แล้วแม่แม่ต้องกินทุกวัน
อืม
วันละสองซอง ตัดมาเลย
สองซองเช้าเย็นเหรอคะแม่เช้าเย็นเนาะ
วงเดือน เช้าเย็นค่ะ พอหนูวงเดือนจัดให้ทุกวันทุกวันทุกวัน
ค่ะ
แค่สัปดาห์เองเองที่จะผ่าตัดอะค่ะก่อนผ่าตัด พอวันที่สามผ่าตัดหลังผ่าตัดก็ มัน ฟื้นเร็วมาก
อืม
แค่ไม่กี่ชั่วโมงก็ฟื้นแล้วหนูวงเดือนเป็นคนไปเฝ้าเขาจะรู้ดีค่ะ
อืม
แล้วก็พอวันที่สองวันที่สองนี่ทำทีเป็นว่าเออเรา กิน บี เอ็ม อ่า บี เอ็ม ไนน์ เนี่ยนะคะ กินอยู่หลังผ่าตัดหนูวงเดือนก็จัดให้อยู่ พอวันที่สอง อยากเข้าห้องน้ำขอโทษนะคะ ก็ เด็กๆก็บอกย่าจะลุกเดี๋ยวจะไปเอากระโถนมาให้บอกไม่เอาอายเขาเขาว่าอย่างไงนะ
อืม อืมอืมค่ะ
อายเขา จะลุกได้ยังไงก็ลุกได้อยู่แล้วเนี่ยก็มาหิ้วถุงเลือดเนาะมันมีถุงเลือดถุงอะไรนี่น้ำเกลืออยู่ก็หิ้วไปอย่างนั้นแหละเดินได้หมอเข้ามาตกใจเลยอ้าวแม่จะลุกมาทำไมเนี่ย
อืม อืม
ก็บอกแม่ลุกได้ก็ให้เด็กๆมาทำที่เตียงสิบอกไม่เอาไม่อายเขา
อืมนั่นหมายถึงว่าแม่มีแบบแม่ฟื้นตัวได้เร็วเนาะมีแรงไม่เพลียนะแม่เนาะ
ก็ลุก ฟื้นตัวได้เร็วมากหมอ ใช่หมอก็ถามว่า
อืม
แม่แม่ทำไมต้องลุกเร็วขนาดนี้ปกติอายุ ขนาดนี้ แม่แม่อายุตอนนี้นะคะ เจ็ดสิบหกแล้วค่ะ
โอ้โหนะยังแม่ยังแบบว่าดูสวยแล้วก็ยังดูแข็งแรงอยู่เลยนะคะ
ก็ พอเราลุกขึ้นมาเนี่ยปกติเนี่ยอายุขนาดนี้คุณหมอก็จะบอกว่า แม่สี่วันบางคนเขายังไม่พักฟื้นอยู่เลยประมาณนี้ช่างเขาเถอะนั่นของเขานี่ของเราเราอายเขาว่าอย่างนี้เนาะก็ลุกเองลุกเองไปห้องน้ำเองอะไรเองได้หมดนะคะ
อืม
ก็วันที่สามหมอบอกว่าถ้าอย่างนี้นะเขายังพูดเล่นอย่างนี้รีบกลับบ้านได้แล้วเขาบอกว่า อ่าพอดีก็บอกว่ายังไม่กลับหมอขออยู่อีกต่ออีกวันเถอะ บอกแข็งแรงขนาดนี้ ไปทำอะไรมา ก็บอกแม่มียาดี
อืม
ยาเหรอ ยาบำรุงกำลัง
อืม
บอกอะไรอ๋อแม่กิน บี เอ็ม ไนน์ เนาะ
อืม
ของบริษัทพระรามเก้า
เออ
เนี่ยบำรุงร่างกายมาตลอดเลย
อืม
แต่ว่าเมื่อก่อนกินบ้างไม่กินบ้างแต่เพิ่งมาโดบเอาเนี่ยตอนที่จะผ่าตัดเนี่ยคุณหมอ
อืม
คุณหมอว่าเฮ้อเองมาสองสามวันเนี่ยลุกเดินเหินได้สะดวกสบายเนี่ยเป็นตัวอย่างให้แก่คนแก่ทั่วไปได้เลยแม่ว่าอย่างนี้นะคะ
อ่านะคะ
ขอบคุณนะคะที่บริษัท
ค่ะ มาแม่ฝากเลยค่ะ
ของ <laughs> ก็ขอบคุณ บริษัทเวียงคางพระรามเก้านะคะแล้วก็บีเอ็มไนน์เนี่ยนะคะที่ช่วยชีวิตแม่ไว้ปัจจุบันนี้ก็แข็งแรงเอาน้ำหนักขึ้นมาเป็นห้าสิบ สี่กิ สี่กิโลเก้าขีดแล้วค่ะตอนนี้
อ่านะคะแข็งแรงขึ้น
ก็ขับรถได้สบายอยู่แข็งแรง
เนาะอืม
นะคะขอให้เป็นแบบอย่างให้กับคนทั่วไปนะคะอย่าท้อแล้วเราเป็นขอเป็นกำลังใจนะคะให้ทุกคนเนี่ยเป็นเศรษฐีเร็วๆไวนะคะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะคุณแม่เรือนคำค่ะขอเสียงปรบมือดังๆด้วยค่ะนะคะต้องบอกว่า